อยากจะมีใครสักคน ที่เข้าใจเราอ่ะ
เหรอคะ
หนิงอยากฟังเพลงที่ผมแต่งไหมครับ
อยากค่ะ
เพลงนี้ ผมแต่งเมื่อวานเองนะครับชื่อว่าเพลง Lonely
แต่งเองเลยเหรอคะ
ครับ
เก่งจังเลย
<laughs> ใครจะเหงา เท่าคนคนนี้ ไม่มีใครข้างกายให้หายเหงา ท้องฟ้าทุกๆวัน นั้นมีแต่สีเทาไม่สดใสเหมือนใคร เขาสักวัน Lonely Lonely ฉันนั้น lonely Waiting for someone beside me ช่วยแต่งสีให้ท้องฟ้าที่มืดมนและมองเศร้าระบายโลกที่เงียบเหงา ให้งดงาม
เพราะมากเลยค่ะทัศน์ หนิงไม่เคยรู้เลยว่าทัศน์แต่งเพลงได้
กลอนผมก็แต่งได้นะครับไว้วันหลังเนี่ยผมจะแต่งมาให้หนิงอ่านนะ
ได้ค่ะ
เป็นอะไรอะหนิง ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ หน้าตาสดใสไปไหมเนี่ย
บ้าแล้วอ้อมอ่ะ
กุหลาบอะไรอะ
มีคนเขาให้จ้า
แหม
Lonely lonely ฉันนั้น lonely waiting for someone besides me ช่วยแต่งสีให้ท้องฟ้า
นี่มันเพลงบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเนื้อไทยเดี๋ยวเนื้อฝรั่ง คนแต่งปัญญาอ่อนหรือเปล่า
อ้อมอ่ะ
อ่ะหนิงเป็นอะไร